สวัสดีจ้ามาพ้อกันแล้วเด้อจ้า สาวไทยในเมกาจ้า เอามื้อนี้จะพามาเก็บจักจั่นจ้า โอ้ยม่วนม่วนเบิ่งเด้อทั้งยาทั้งด้วย <laughs> หลายหลายพี่น้อง พี่น่ะตัวใหญ่ๆไหม มันบ่กัดดอกพุ่นน่ะ พี่น่ะโอ้ยบ่ได้เก็บโดนทั้งผึ่ง
Bee อันนี้
ปาดปาดพุ่นน่ะ มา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 เบิ่งเห็นบ่นี่สิใส่น้ำสิมาเก็บไป เอาไปคั่วแหมโอ้ยทั้งแกงทั้งคั่วม่วนหลาย Don't fly to my hand, I'm scared too. โอ้ยทั้งม่วนทั้งทั้งม่วนทั้งย้านพี่น้องย้านมันตอดแต่มันบ่ตอดดอก It's not not poison anyway. โอ้ยเก็บมาใส่เก็บพี่น้อง Can you gonna help me? <laughs>
All you.
มามามา
Watch out.
อันนี้ this is die wait bee หั่นนี่มันโตมันใหญ่แล้วจ้าดิแหมโตมันใหญ่แล้วนี่เฮาก็มาเก็บใส่น้ำเฮาก็ไปคั่วเนาะนี่ผู้ใดกินน้ำสิกินผู้เดียวให้เบิ่งนี่แล้วจะไปคั่วโอ้ that scared me. มาพี่น้องพี่ดะพี่พี่พี่นี่มันก็ตายแล้ว อันนี้มันตายแล้ว มันตายแล้วจุมื้อนี้นี่ตัวอ่อนจ้ะนี่ตัวอ่อนนี่เออ that's gone. มาเก็บหลายๆพี่น้องเอาไปคั่วกินกันมันเด้ <laughs> เก็บบ่ทันเอ้ามันบินหนีหมดละแต่บ่ย้านดอกบ่ย้านมันสิไปดอกเพราะว่า มันมี มันมีหลาย มันอยู่หลายมื้ออยู่จ้ะนี่แหมเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ยม่วนเด้อวันนี้ก็คุยกับแม่แม่เพิ่นบอกว่า เก็บหลายๆลูกบ่เคยเห็นโดนแล้วพุ่นน่ะมันตายแหมพี่น้องแหมมันตายหมดเหรอออกไข่ตายหมดแล้วตัวเพลี้ยตายหมดเหรอนี่แต่สิเก็บตาม ตามกิ่งไม้นี่ล่ะจ้ะเพราะว่ามันโตมันเพิ่งออก มันเพิ่งออกจากไอ้ตัวอ่อนจ้ะมันกำลังเป็นตัวใหญ่พอตัวใหญ่มันก็สิบินหนีทีนี้ก็สิตายหมดล่ะ กินตัวอ่อนเนาะอุ้ยเสียดายตัวอ่อนใหม่มันน่ะ มันออกมาตัวอ่อนนั่นอุ้ยก็นั่นแซ่บมันนัวอันนี้มันสิออกฮู้เนาะจักจั่นบ้านเฮานี่ โอ้ย เก็บบ่ทัน I think in one bucket will be enough honey. <laughs> เอ้ย แต่นี่มันเพิ่งออกจ้ะเห็นบ่นี่มันเพิ่งออกเพิ่งออกจากตัวอ่อน กินตัวอ่อนเนาะมันจังแซ่บเนาะโอ้ยเขาว่าอีนางนี่มันเก็บอีหยัง <laughs> พี่บ่ามาหาเก็บแมงเก็บมดเก็บแมงบอกเลยจ้าว่าสิมาหาเก็บแมงนี่แหละจ้าไปขัวเฮ็ดน้ำพริกกินทอดแซ่บๆเอามันบินหนีแหมบินหนีแหม This guy stay away from me or what? They scare me? They see? นั่นบินหนีหมดแล้วพี่น้องเก็บบ่ทันหรอกโอ้ยม่วนหลายตั้งแต่เยือนตั้งแต่ย่าน <laughs> ย่านมันตอดแต่มันบ่ตอดดอกนั่นนั่นมันออกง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 อกได้แล้วจ้าอยู่นั่นโอ้ย How long minute now? fifteen. โอ้ยพี่น้องเก็บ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 เออเลยกับ fifteen มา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 คุณน่ะหลายหลายฝรั่งเขาบ่กินหรอกจ้านี่พี่น้องบ่ย่านหรอที่นี่เอามา This one must be die. เออยังบ่ตายนึกว่าตายดอกลงไปลงไป เป็นอาหารฉันคืนนี้ มาเด้อผู้ใดอยากกินน้ำแล้วตอนแรกสิขัวให้เบิ่งจ้าเอาปีกออกขัวทั้งปีกแล้วเนาะเพิ่นก็ว่าเอาเอาจะเป็นบ่มักดีใหญ่คือผิงคือผึ่งอะแม่ just like bee. นี่ตัวใหญ่ใหญ่พี่น้องนี่เงี้ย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  <laughs> ลงไปลงไปอาหารฉันลงไปลงไปมาเด้อผู้ใดสิกินน้ำตอนแรกนี่บ่กล้ากินหลายดอกจ้ะเพราะว่าโดนๆได้กินเทื่อนึงย่านมันเฮาบ่ได้กินโดนเนาะเดี๋ยวเฮาท้องเสียไปนี่พี่น้องนี่ตัวนี้ผึ้งกำลังออกนี่เห็นบ่นี่ผึ้งออกจ้ะเนี่ยมันผึ้งออกจากตัวอ่อนมันกำลังขาวอยู่จ้ะเห็นบ่ปีกบ่ทันได้เหลืองนี่กำลังแซ่บจังซี่กำลังสิแซ่บมันผึ้งออก My food. อืมใช่ล่ะ โอ้ยสะออดเนี่ยพี่น้อง ตั้งอย่างหนึ่งอย่างหนึ่งก็บ่กล้าเก็บท้องพื้นจ้ะเพราะว่าญาติเขาเหี่ยวใส่ อืมเฮาก็บ่ฮู้เนาะพวก เขาเหี่ยวใส่บ่นะ เหี่ยวทำไม นั่ง ได้แล้วจะน้อยนึงบ่ทันหมดเดี๋ยวมีอีกตามมาทางนี้ มันมอเหี้ย พูดน่ะหลายคือหยังนี่นี่ตัวอ่อนพี่น้อง This one นี่ตัวอ่อนนี่ให้เบิ่งจ้านี่ นี่นี่ ตัวอ่อนตัวขาวนี่จ้ะแซ่บอันนี้ This is better taste. เก็บเก็บเก็บมาใส่กันเก็บพี่น้องเก็บเก็บเก็บ Help me, help me. That's a lot. มามามาใส่กันเก็บพี่น้องโอ้ย มึงผึ่งกับมากินไหม คันผึ่งกินได้แสดงว่าเขาก็กินได้ตลอดเนาะ ฮะ ไปบ่ ไปใส่ไปทางนี้บ่ เอ้าจะพึ่งเอาทางนี้สินะ ทางนี้ก็มีอีกจ้ะ นี่ก็มีอีกจ้ะนี่ นี่ก็บ่ค่อยหลายดอก นี่ก็มีบ่หลายมี ทั้งขุนน้ำ พี่น่ะขึ้นต้นไม้พี่น้องพี่มันกำลังขึ้นต้นไม้นี่ เห็นบ่ หาเก็บตามต้นไม้ นี่ นี่จ้ะนี่ กำลังออก เก็บให้หมดเอ้ยอดต่อหาตกใจหมด <laughs> ตกใจว่าทาวะนี่โอ้ย กำลังเพื่อนแหม เก็บเป็นเพื่อนแล้วบินใส่เฮาเฮาก็ยากแล้วเนาะ เฮาบ่เห็นโดดหรอก จ๊ะเอ๋ <laughs> เออ ก็บ่มอมมังก้าแล้วจ้ามังนั่นหลาย ทางนี้ก็มีบ่ค่อยหลายดอกทางนี้ โอ้ยม่วนม่วนม่วนหลายม่วนหลายม่วนหลาย อันนี้ตายแล้วผึ้งกิน ปิ้งโอ้ย บ่ได้เลย ปิ้ง บ่ย่านมันดอกย่านตามันนึกว่ามันสิตอดมือแต่มันบ่ตอดดอกจ้า เออ สดๆ <laughs> เทนเยอะ โอ้ยหาหม้องเก่านี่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  โอ้เด้อ ไม่ก็น้อยว้า เอาละจ้าเดี๋ยวสิหาเก็บต่อที่นี่ หาเก็บไปเรื่อยๆเดี๋ยวจังไดเฮาสิ โชว์ใหม่เด้อจ้าเพราะว่าช่วงนี้กำลังม่วน เดี๋ยวจังไดสิพ้อกันใหม่เนาะถ่ายไปเดี๋ยวสิถ่ายเบิ่งแล้วก็เวลาไปคั่วไปคั่วแล้วสิเฮ็ดหยังเนาะ อืม คั่วก็สิเฮ็ดตำพริกตำพริกให้กินน่ะจ้าง่ายๆเนาะแค่นี้แหละจ้าเดี๋ยวพ้อกันใหม่เนาะคลิปหน้า ขอบคุณหลายๆจ้าที่ติดตามเดี๋ยวจั่งใดคุยกันใหม่เนาะจ้าบ๊ายบาย Thank you.